นี่จ้า มะม่วงที่เฮาตากเนาะค่ะ ออกมาก็จะได้ประมาณกล้วยตากเนาะ เหมือนกล้วยตากเหมือนกัน แต่เขาก็จะมีสีสันสีเหลืองของเขา เพราะว่าเมื่อมะม่วงของเราเหลืองอยู่แล้วเนาะค่ะ นี่เราก็จะไปเก็บใส่ขวดโหล เก็บไว้เผื่อมีเพื่อนมีญาติพี่น้อง ผ่านไปผ่านมา ก็จะได้ให้เขาไปชิมนะคะ ก็จะเหมือนมะม่วงหนึบหรือว่ามะม่วงหนืดประมาณนั้นล่ะค่ะ เคี้ยวก็จะหนืดๆนิดนึง แต่เขาจะไม่ติดฟันเหมือนมะม่วงกวนบางชนิดนะคะ อันนี้ก็คือมะม่วงที่ตากแล้วของเรานะคะ เหมือนปลาแห้งบ่ <laughs> จะมีความฉ่ำๆหน่อยค่ะ อันนี้ที่ยังตากไม่เสร็จนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้เราตากได้ประมาณสองแดด ที่ตากเสร็จนั่นคือประมาณ 3-4 แดดค่ะ แล้วก็วันนี้ตาก เราก็กลับสองครั้ง ตากแดด ถ้าแดดจัดๆ วันหนึ่งก็กลับสองครั้งให้เขาได้แห้งอย่างทั่วถึงนะคะ นี่ อันนั้นก็จะ พวกนั้นก็จะเป็นมะม่วงแผ่นที่เรากวนนะคะ เราก็ตากไว้ประมาณนั้นจ้ะ ที่เก็บไปแล้วชุดหนึ่งก็มี ไม่มีเวลาทำ <laughs> ต้องขออภัยด้วย กลับมาเสียงแหบเสียงแห้ง เสียงแหบอยู่แล้วมันก็ยิ่งแหบต่อไปอีก <laughs> มะม่วงก็คือมะม่วงจากต้นของเรานะคะนะ มะม่วงก็ยังเหลืออยู่บนต้นเยอะอยู่ค่ะ หล่นลงมาเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำมะม่วงตาก ถ้าเผื่อว่ามีเวลาก็จะทำมะม่วงกวนไปด้วย อันนี้มันง่ายที่สุดแล้วค่ะ ที่มาทำการตากเนาะจ้ะ นี่เราก็จะได้ประมาณนี้ หวานนะคะ เป็นมะม่วงที่พอเขาสุกแล้วไม่มีรสเปรี้ยวเลย แม้แต่นิดเดียวจ้ะพี่น้อง หวานอย่างเดียว เหมาะที่จะนำมาตาก มันเหมือน รสชาติก็เหมือนกล้วยตากเลยค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นกลิ่นของมะม่วง <laughs> ไม่ใช่กลิ่นของกล้วยตากนะคะ มันก็จะหอมกลิ่นมะม่วงสุกเรานี่แหละค่ะ เก็บไว้ได้กินนานๆ เป็นวิธีการถนอมอาหารของเรานะคะ สำหรับมะม่วงตากค่ะ ก็จะได้เนื้อ ฉ่ำๆประมาณนี้แหละค่ะ ตาก 4แดด 5แดดประมาณนั้น เพราะว่า มันจะนับก็ไม่ค่อยได้ค่ะ เพราะว่า ฝนมาเราก็เก็บเนาะ บางทีตากถึงตอนเช้า พอบ่ายมาอย่างนี้ เมฆตั้งเค้ามาเราก็เก็บอย่างนี้ เราจะไปนับเป็นแดดก็ไม่ได้อีกค่ะ